กว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ 1 ชิ้น มีเรื่องราวมากกว่าที่คุณเห็นบนชั้นวาง ตั้งแต่วัตถุดิบบรรจุภัณฑ์กระบวนการผลิต ไปจนถึงความรับผิดชอบต่อโลกของเรา เพราะทุกวันของผมไม่ใช่แค่การส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่คือการส่งต่ออนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นถัดไป ติดตามเรื่องราวของผมได้ ผมจะพาคุณไปดู 1 วันของผมในบทบาท Sustainability Engineering ไปดูงานที่ผมทำกัน ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือระบบ Water Reclamation เป็นการติดตั้งตัว CCRO ซึ่งเป็นระบบบำบัดน้ำประสิทธิภาพสูงที่จะช่วยประหยัดน้ำในการผลิตน้ำได้ โดยหน้าที่ของผมเกี่ยวกับเรื่อง Project Management การ Execution ในการควบคุมการติดตั้งระบบทั้งหมดรวมไปจนถึงการทดสอบในการนำมาใช้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพน้ำเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ CCRO 1 คือระบบที่เรานำมาบำบัดน้ำประปา เพื่อให้เป็นน้ำที่มีความบริสุทธิ์ประสิทธิภาพของมันเนี่ยทำให้เราสามารถ recovery น้ำในการนำกลับมาเป็นน้ำที่ผ่านการบำบัดได้ถึง 90% โดยเราจะทิ้งน้ำไปเพียง 10%มากกว่าระบบ RO ธรรมดาทั่วไปที่เราเคยใช้อยู่
แล้วทำไมเราใช้น้ำประปาเข้าไปเลยไม่ได้
เพราะว่าระดับน้ำบริสุทธิ์มันมีระดับในความบริสุทธิ์อยู่ อย่างเช่นน้ำประปาเราอาจจะใช้สำหรับ cooling เกี่ยวกับเรื่องของแอร์แต่ว่าเราไม่สามารถเอาน้ำเนี้ยไปใช้ใน product ได้ product ของเราเนี่ยต้องการน้ำที่มีความบริสุทธิ์สูงกว่านั้น และทั้งหมดนี้คือระบบในการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนของเรา นอกจากนี้เรายังมีโซลาร์ฟาร์มและ solar rooftop ที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแห่งแรกของนิคมอุตสาหกรรมบางพลี ปัจจุบันเราผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ถึง 23-25% ของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั้งหมด และมีแผนในการขยายเพิ่ม ส่วนที่เหลือเราซื้อจากแหล่งที่ได้รับการรับรองว่าเป็น Green Energy โรงงานของเราไม่ใช่แค่ตั้งใจผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในทุกขั้นตอนการผลิต ซึ่งเป็นเป้าหมายร่วมของ Beiersdorf ทั่วโลก ยังไม่หมดครับ ผมยังมีงานด้าน Sustainability ของเพื่อนๆเราด้วย จะเป็นอะไรไปดูกันครับ
ขวดเนี้ยนะคะ นอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าลูกค้านะคะ เราไปลองสัมผัสบน shelf อ่ะจะเห็นว่าขวดมันอ่ะนิ่มขึ้น เพราะว่าเราอ่ะลดการใช้เม็ดพลาสติกลง และที่สำคัญนะคะ ขวดเนี้ยยังสามารถรีไซเคิลได้ 100%อีกด้วย
คุยอะไรกันน่ะ ถ้าคุยเรื่องรักโลก เราขอแนะนำนี่ ผลิตภัณฑ์นีเวียซัน ผลิตภัณฑ์ทากันแดด ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อปะการัง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย มาขายของแค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย
งานของผมในด้าน Sustainability ไม่ใช่เพียงการพัฒนาองค์กรไปสู่ความยั่งยืน แต่เป็นการออกแบบอนาคตที่ดีขึ้นให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ Innovation ใหม่ๆ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้พัฒนาขีดความสามารถของตนเองในทุกบทบาทที่ได้รับ ซึ่งรางวัลที่บริษัทได้รับด้าน Sustainability เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่เราทำสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง และผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น และนี่คือ 1 วันของ Sustainability Engineering เพราะเป้าหมายของเราคือเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม